สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามเด้อครับเด้อ ผ่านมาพอดีครับผม เห็นเจ้าของควายเพิ่นก็เลย ขออนุญาตถ่ายให้ชมนะครับเด้อ เปิดราคาพร้อมนะครับผม อยู่บ้านโอโล ทั้งอันจังหวัดชัยภูมินี่แหละครับ เดี๋ยวไปเลยครับผม ไปชมกันครับ ซี่ครับผม บ่าวโจจะพามาชมครับผม ตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดเนาะครับนี่
สาวเก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก้าเจริญนะครับเด้อ ซื้อไว้จังไหนครับนี่
ไข่มุกครับ
น้องไข่มุก อายุจักเดือนครับ
1 ปี 4 เดือน
1 ปี 4 เดือน นี่นะครับ น้องไข่มุกครับผม มีใบมีหลอดบ่ครับ
มีครับ
มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ ลูกสาวเก้าเจริญครับผม ท่ายืนนี่สวยครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ ขวัญดีครับผม ขวัญตกสวงเลยครับ ตกสวงขวาครับผม ท่ายืนนี่สั่งได้ครับผม โอ้ย นี่ครับผม น้องไข่มุก เบิ่งบั้นท้ายเด้อ เอฟซีเด้อครับ บั้นท้ายหางยาวเป็นพัว นี่ครับผม สั่งได้ไหมครับ โอ้ย เบิ่งเด้อครับผม น้องไข่มุกมีใบมีหลอดพร้อมเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามเจ้าของควายได้ครับผม ขวัญก็ดี นี่ครับผม ฝั่งนี้ขวัญหาบเงินหาบทองมีเบิดเด้อครับเด้อ เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
081 ครับ
081
066
066
2552
2552 เด้อครับเด้อ ลูกสาวเก้าเจริญ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ 28 หมื่นครับ
280,000 นะครับเด้อ ลูกสาวเก้าเจริญครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามเจ้าของควายได้เด้อครับเด้อ อายุ 1 ปี 4 เดือน นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม หน้าโหนกหนุนหัวหมอท้องครับผม
บวกลบ
135 บวกลบเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับผม เอายกคอขึ้นมาครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เอิกบักพร้าวใหญ่ เล็บแข้งเล็บขาดีเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ หรือว่าสอบถาม โทรสอบถามเจ้าของควายได้ครับผม นี่นะครับผม สั่งได้ปานควายผู้ นี่นะครับ เอฟซีครับผม ลูกสาวเก้าเจริญ มีใบมีหลอด
ถอย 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 ถอย
นี่ครับผม
มุกถอย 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 มุก
น้องไข่มุกนะครับเด้อ มุก เบิ่งเด้อครับผม เพิ่นสั่งได้ไหมครับผม
อีกเรื่องมุก มา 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 เนี่ย ถอยอีก เออ
นี่นะครับ เอฟซี ครับ ลูกสาวเก้าเจริญ กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ ราคานี่เฮาต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ 280,000 นะครับเนาะ ชมบั้นท้ายเด้อครับเด้อ เอฟซี ครับผม ท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้
อาหารกินไม่เป็น
นี่ครับผม กินได้แต่หญ้าบ่ครับนี่
แต่หญ้า อาหารบ่กิน
หัวอาหารบ่กินครับผม เบิ่งดู โอ้ย
กำลังที่ฝึกกิน กิน
ถ้ายืนนะครับเด้อ เอฟซี ครับผม เอา เปิดตัวเดียวเท่านี้แม่นบ่ครับนี่
ครับ ครับ
เปิดตัว
ข้างบนหลายตัวอยู่
ครับผม ประเภทควายนี่หลาย ทั้งเบิดจักตัวเนาะครับอยู่นี่
14 ครับ
14 ตัวเด้อครับ เอฟซี ครับผม
ถ้าเพิ่นมักไปเบิ่งใหม่
ครับผม โอเคครับผม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆ มาให้เอฟซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ